หนูดีกว่า เราจะใช้ตัวไหนดีวะ เอาเจอรี่ตัวนี้แล้วกัน น่ารักดี มาเราขอกดรับของก่อนหรือว่าไม่มีของก็ไม่รู้ แต่แจ้งเตือนมาว่าต้องได้รับของแน่นอนกิจกรรม ตอนนี้ตังค์ผมเหลือ 3,000 ได้รับอีก 100ครับ ตอนนี้ โอ้กำลังมันมาก รับหมด ตอนนี้เราผมเล่นเซิร์ฟไทยนะครับ บอกเลย มาได้เวลาแข่งกันแล้ว เฮ้ยเราจะสุ่มนะครับ ถ้าได้แมวผมจะเล่นเป็นแมวทอม ถ้าได้เล่นเป็นหนูนะ ก็ไม่เจอริน เจอรินนักสืบหรือว่ายอดนักสืบไม่รู้ครับ ก็ได้เล่นเป็นหนูอีกเช่นเคย ในเวลาเปลี่ยนตัวแล้ว เราก็จะเล่นเป็นเจอรี่นักสืบ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับน้องเอาเลยคลิปมันแน่ ถ้าเล่นเจอรี่นักสืบอะบอกเลยแมวมีหวัง ร่วงง่ายนะครับน้องโอ้มีแบบตัวจู้คือเจอรี่นั่นก็มีฉันมาสายนี่ ก็นี่ไม่ใช่บอทนะครับ บอกอีกที ค้นมาเลย อันนี้ก็จะเล่นจริงจังนิดนึง ก็จริงจังทุกคลิปนี่นา ถ้าใครอยากเป็นถ้าใครเคยโหลดมาได้ครับ Tom and Jerry เดี๋ยวจะติดไว้ให้นะครับ โหลดมาพิมพ์ในโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ Android แล้ว iOS โหลดได้หมดนะครับ พิมพ์ไปเลย Tom and Jerry แล้วก็เชดบอกเลยติดมาแน่นอน ถ้าจะเล่นบอกเลยสนุกมากนะครับ เกมนี้เล่นแล้วสนุกแล้วก็มีพวกตัวละครจะอัพมาใหม่นะครับอีกไม่นานนี้ มีหลายตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บตังค์ช่วงนี้ ไม่รู้จะตังค์ไปทำอะไร มาเริ่มเกมเจอรี่ยอดครับจะได้ดีเด่นสุดในรอบเกมนี้ มา Tom and Jerry ชีตตอนนี้เราเล่นได้ โอ้ด่านนี้นี่เอง โอ้เจอชีตหนึ่งก้อนแล้วครับตอนนี้ EXP ก็อยู่ข้างล่างไม่ได้เก็บนะครับ พยายามหาชีสดีกว่า เพื่อช่วยเพื่อนในทีมผมเจอแล้ว EXP รอบนี้เสร็จผม เสร็จผมอึ๊บอยากกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นโคตรโหเอ้า What โอ้โหโดนฟันไปนะครับถึงทีหนึ่งดอก นี้อยากจุกกับแมวก็เอาไปเลยเจอรี่ นักกระบี่เจอรี่ ได้ยินเสียงเหมือนไอ้อะไรอะเจอรี่ธรรมดานะครับ เฮ้ยเออดันเร็วๆ มันจะช่วยดันคิดเร็วขึ้นนะครับ อัพ skill เป็นเลเวล2จะเร็วขึ้น เออปาทิ้งไปเลย ตอนนี้หนูว่างไหม ก็จะไปดันชีสก้อนข้างล่างนะครับ ตอนนี้แมวกำลังมา แมวมาดิ เอาเอามาดิ เอาอุ้ยไปแข่งเพื่อนตัวเองโอ้โหเพื่อนเป็นไรไหมเพื่อน เฮ้ย skill ล่องหนเย็ดขี้เท่นี่หว่า ขอโทษทีนะ ไหวไหมไหวไหมน่าจะไหวแหละ โอ้พอดีมีโล่มาด้วย จังหวะสวยสำหรับผมเลย เอาไปอีกหนึ่งดอก เอ้า โอ้โหปาไม่ทันขอโทษทีปาเลยล่วงเลย เอ้าล่วง ใครล่วงกันแน่ ใครจะเอาคืน เออ สวย ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยหน่อย ใครได้ช่วย ช่วยคนนี้ ช่วยคนนี้ ช่วยคนนี้ปาเลย เออ ขอบใจมากเด้อ นั่นแหละ แล้วก็จัดไป skill ดัน เพื่อนมาสักสองคน เอ้ย อย่ามาจุก ไม่ต้องมาช่วย เพราะมันอันตรายเกินไป ตอนนี้แมวกำลังไล่ ว่าแล้วโอ้ยโอ้ยระวังอันตราย อันตราย อันตรายมากเลย เอ้ย อันตรายสุดๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหช่วยหน่อยดิ เอ้า เออ เป่านกหวีด skill นกหวีด skill นกหวีดมายังเออตอนนี้เพื่อนขอบใจมากเลยครับเพื่อน เพื่อนช่วยผมไป เอ้า ไปดิแมวมันชอบตามไม่รู้เป็นบ้าอะไรมัน ก็น่าจะจบเกมแล้วน่าจะตาย ผมน่าจะตายแหละดู